คือจริงๆอ่ะฟอร์ดอยากบวชแบบตั้งใจบวชแบบบวชหลายๆเดือนไปเลยแบบแต่ว่า เหมือนแม่บอกว่าต้องบวชประมาณช่วงนี้แล้วเพราะว่า ตกลงบวชวันไหนกำลังหาวันอยู่พล เพราะว่าแม่บอกว่าบวชช่วงนี้มันดีเหมือนเขาแบบเชื่อไปดูมาอะไรเงี้ยเขาอยากให้บวชประมาณช่วงนี้ มันกำลังดีอะไรเงี้ย ตอนนี้อยู่โรงเรียนเหรอคะใช่ครับตอนนี้อยู่โรงเรียนครับแต่ว่าฟอร์ดจะกำลังจะกลับแล้วแหละเพราะส่งงานเรียบร้อยแล้ว อ่ะหมดละพอละ ที่เหลือก็รอ เดี๋ยวไปทำต่อที่บ้าน เดี๋ยววันนี้อาจจะไลฟ์สดทำงานนะครับอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่ก็นั่นแหละรอดู เสร็จแล้วครับเรียบร้อย ส่งของขวัญให้ผมหน่อยเร็วเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ดู คลิปใน TikTok ให้ดูครับมีคลิปเยอะเลย เฮ้ย ครูอยู่ข้างหลัง ลืมครูกวาดอยู่ข้างหลังอะ เสียงดังด้วย แล้วเฮ้ยเสียงดังเลยนะเมื่อกี้ <laughs> โอ้ย ว่าบอไปละ ใช่ไหมแค่นั้นก็จบ ใกล้ฝึกสอนจบยังคะเนี่ยใกล้แล้วครับเหลืออีก2 อาทิตย์3 อาทิตย์ก็จบแล้ว นี่คุยแล้วตะกี้ฮ้องให้กะกะอะไรอะ เป็นครูพี่ก็จบครูสาขาคอมพิวเตอร์ศึกษาแต่ฟอร์ดไม่แน่ใจเหมือนกันว่าฟอร์ดจะได้สอบติดครูไหมอะฟอร์ดไม่ค่อยเรียนเก่งอะ บวชเสร็จแต่งเลยไหมโอ้โห บวชเสร็จจะไม่กะให้ผมยาวคิ้วยาวเลยเหรอ โอ้ยทุกคนฟอร์ดลืมอย่างหนึ่งลืมอะไรรู้ละวันนั้นน่ะมัวแต่ยุ่งยังไม่ได้ถ่ายนั่นลงเลยดอกไม้อ่ะที่แม่แม่ให้อ่ะที่เป็นช่อดอกไม้อ่ะ มีเงินด้วยยังไม่ได้แบบถ่ายรูปเลยเพราะว่าเหนื่อยครับกลับมาเพิ่งเหนื่อยยังไม่มีเวลาถ้าถ่ายรูปตอนแบบสภาพดูไม่ได้ฟอร์ดก็ไม่กล้าลง ก็เลยวันนี้แหละเดี๋ยวฟอร์ดจะไปไลฟ์สดแล้วก็จะแบบเอามาโชว์ให้ดูนะครับน่ารักมาก น้องฟอร์ดเป็นครูค่ะเป็นครูฝึกสอนครับเป็นครูฝึกสอนยังไม่ได้เป็นครูแบบ 100% นะครับ ว่าจะถามว่าต้องส่ง แผนการสอนไหมในลิงก์ มีโอกาสไหมอะได้เลยฟอร์ดจะนั่งทำงานนี่แหละนั่งทำงานแล้วก็ให้พี่เขา PK คุยกัน อะไรนะ ไม่ใช่เนตรนารีเหรอ <laughs> จะแต่งมันก็ยังไงอยู่นะ วิชาอะไรคะแต่เชื่อไหมว่าที่ฟอร์ดแต่งเป็นผู้หญิงวันนั้นอะ เอนเกจดีมาก <laughs> พี่แพทตี้เขาบอกเธอแต่งไปเลยจบ ก็เลยแบบแต่คันมากบอกตรง กี่โมงแจ้งด้วยไม่ทราบเลยครับ ละมุนมากกลับมาคราวนี้ก็แน่นอนอยู่แล้ว ฟิลเตอร์หรือว่าฟันเราเหลืองวะ สวัสดีครับน้องฟอร์ดสวัสดีครับ <laughs> งานคู่วันไหนลูกวันเสาร์ครับวันเสาร์ครับอย่าลืมเข้าไปดูกันนะ ดองแชทอีกหรือเปล่าไม่มีครับไม่ดองครับ ไม่มีการดอง ไม่มีการดองครับนี่ให้ดูแค่นี้พอ นี่ทักไปอีกรอบเลย แอบไปส่อง อะไรนะ แอบไปส่องร้านดอกไม้มาชมน้องใหญ่เลยเฮ้ยฟอร์ดเป็นคนจัดแจงเรื่องดอกไม้อะทุกคนฟอร์ดอะเป็นคนคือมันเป็นแบบ จะเล่าให้ฟังเรื่องดอกไม้อะคือมันเป็นอะไรที่แบบจังหวะพอดีปุ๊บพี่เขาทักมาพอดีว่าน้องฟอร์ดอยากได้ดอกไม้ไหมเดี๋ยวพี่จะมีส่วนลดนู่นนี่นั่นให้อย่างนี้ก็ได้พอดี เรียบร้อยยังครับครู ฟอร์ดจะไปก่อนนะ ไม่ต้องเหงานะ
จ้า
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอาแป๊บออกด้วยสิคะ
<laughs> เอาครูต้องถอดด้วยเหรอ
ถอดสิคะ
ถอดอันนี้อย่างเดียวเนาะครูเนาะ
ไหนลองถอดดูซิ ถอดได้ไหม
<laughs> ถอดได้
ได้ไหม
ถอดได้อยู่แล้ว ไปแล้วครูบ๊ายบาย ไปแล้วนะครับทุกคนผมลงไลฟ์ก่อนนะ จะขับรถไงครับเดี๋ยวต้องลงแล้วเดี๋ยวไม่งั้นมันจะแบนไลฟ์อีกเจอกันนะครับ